ไม่ได้มองอย่า
อย่างนี้เล่นมันนอกได้ได้แต่ว่าใน
ลงใส่หัวผมนะเว้ย
ลงที่เดิมปะ
กรุงเทพไม่ได้ไม่ดีนะ
เอ้ย
กรุงเทพไม่ดีแต่เล่นบ้านนอกนี่ได้
มันเริ่มเข้ามาใกล้ตัว
จะทันรู้รู้
เอามาแล้วลงตรงหัวเราแล้ว
มาแล้ว เออ
ผิด
นั่น
ผิดที่แล้ว
ไม่ผิดอ่ะ
น้อย
นะ
ผิดไหมผิด
ผิดที่แล้ว
มันดูมันจะ
ไม่ผิดเดี๋ยวมันก็ลงเหมือน
อย่างเงี้ยดูมันมันตรงแต่ว่าเวลานั้นมันก็ลง
เฮ้ย
มันแนวตั้งไง
แนวตั้งมันดูมันตรงแล้วถ้าไม่ตรง
หัวหัว
เห็นไหมได้ไหม
มันจะเดินตามหนูนะ
มันเริ่มจะเป๊ๆไปแล้วนะ ให้ลงที่เดิมวะ
ต้องดูมัน
เนี่ย
ทดสอบดูมันอย่าลงตรงสายไฟ
ลงตรงนี้
เฮ้ย ตั้งรีโมทไว้เพื่อมันมาตรงสายไฟ
ไม่ไปเว้ย
ไม่ตรงที่เดิมนั่นแหละ
ไปไหม
ดู
ไปเว้ยมันสี่จะไปไปไม่ง่อยแล้วเว้ย
อันนี้เราไม่ได้คุมมันเนี่ย ดูไอ้พวกแพงๆเนี่ย
ไปลงที่เดิมมันนั่นแหละเสร็จอ่ะ
ไปไหมไม่ไปแล้ววะ
มาตามหนูปะเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
คาดเคลื่อนประมาณเมตรหนึ่ง
อ๋อมันห่าวมันเองเว้ย
ก็หายเองอ่ะ
ตรงนู้นอ่ะ
รูมันลงหัวเลยวะ
เห็นไหม
มันยังมันยังงงอยู่ยังไม่เจอ
ถ่ายเนี่ย
กำลังดมกลิ่นอยู่
เอาไหนวะ
ทราบมัน
เห็นไหม
ลองดูมัน ทีแรกมันขึ้นตรงนี้
นู่นนู่น
โอ้ห่างเยอะเหมือนกันเว้ย
ห่างห่างเยอะเหมือนกัน
เออ
เออห่างเยอะเหมือนกัน
สองเมตรได้
ห้าเมตร
ห้าเมตรเออห้าเมตร
เออ
ทีแรกมันขึ้นตรงนู้น
เออ
แต่ที่ทีแรกเลยมันขึ้นตรงนู้นอ่ะ
แต่นี้มันจะกลับ
ตรงนู้นกลับตรงนู้นมา
<laughs> กลับถูกเว้ย ไอ้ตอนแรกมันวางอยู่ตรงนี้ไง
เออ
กลับบ้านแล้ว
เออ
กินต่อ
เออ
สู้กับแดดอยู่เงี้ยนะ
เออ โอ้โหคุณจัดเลย
จัดปะ